สวัสดีครับในเช้าวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 6 ถึงข้อ 8 พระคำได้กล่าวไว้ว่า นี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเกี่ยวเก็บได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บได้มาก ทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจ มิใช่ให้นึกเสียดาย มิใช่ ให้ด้วยความฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้า ทรงรัก นั้น ที่ให้ด้วยใจยินดี และพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจ ประทาน ความดีทุกสิ่ง อย่างอุดมแก่ ท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่าง เพียงพอสำหรับ ตัวเสมอ ทั้ง ที่จะมีสิ่งของบริบูรณ์ สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วยเอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า พระคำข้อนี้ได้ย้ำเตือนในชีวิตของเราว่า เราหว่านเพียงเล็กน้อยเราก็จะได้เก็บเกี่ยวเพียงเล็กน้อย ผู้ใดที่หว่านมากก็จะได้เกี่ยวเก็บมาก หว่านหมายถึงว่าหว่านพระคำของพระเจ้าหว่านพระวจนะคำของพระเจ้าหว่าน เรื่องราวของพระเจ้าไม่ใช่หว่านในสิ่งของที่ในโลกนี้ที่ไม่มี ที่เป็นสนิมแล้วก็แมลงจะลัก กัดกินไปได้หรือว่าเราไม่สามารถที่จะนำ สิ่งของที่อยู่ในโลกนี้ไปสวรรค์กับพระเจ้าได้ วันนี้เราจะ นำพระคำของพระเจ้าหรือว่าพระวจนะคำของพระเจ้าหรือว่าการ ข้อ ที่ลึกลับที่พระเจ้าใส่ในชีวิตของเราแต่ละคนมาให้พี่น้องได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็การให้ หรือว่าการถวายนี้ จะให้ได้ด้วยความยินดีด้วยความชื่นชื่นเราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพงศ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วข้าพองค์ขอให้พระคำของพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกขอให้ลูกที่จะเป็นไปตามพระคำของพระเจ้ามีชีวิตที่เติบโตในทางของพระเจ้าและอวยพระพรพี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟังอวยพระพรครอบครัวอวยพระพรกิจการงานด้วยจึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซู